การขอรับวัคซีนพาสปอร์ตสามารถขอได้ตามหน่วยงานสาธารณสุขทั่วประเทศแล้วนะ แต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางไปขอล่ะ เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ สามารถใช้แทนเล่มเหลืองได้เลย ไปดูกัน แต่ก่อนอื่นต้องมีแอปหมอพร้อมก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้ต้องลงทะเบียนก่อนด้วยนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง เข้าแอปหมอพร้อม สอง เลือก International Certificate ที่อยู่ซ้ายล่างค่ะ สาม เลือกขอหนังสือรับรอง สี่ กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้ข้อมูลพาสปอร์ตของเราด้วย ซึ่งพาสปอร์ตของเราจะต้องมีอายุเหลืออยู่ไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ ห้า อัปโหลดพาสปอร์ตเข้าไปในช่องนี้ ขั้นตอนที่ หก ตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนของเราค่ะ เจ็ด เลือกรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้มันจะให้เลือกวันที่ด้วยนะคะ เราก็ใส่วันไหนก็ได้ค่ะที่มันว่างอยู่ แปด ชำระเงินค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลย ตามปกติแล้วค่าบริการตรงนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะ สุดท้ายกดติ๊กถูกตรงยอมรับแล้วกดยืนยัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลารอประมาณ สาม วันทำการนะคะ ยังไงก่อนเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็เผื่อเวลาทำวัคซีนพาสปอร์ตกันด้วยนะ ได้วัคซีนพาสปอร์ตกันแล้วอย่าลืมมาเดินทางกับ Chill Square Travel นะคะ